มื้อนี้ก็เปิดคือเก่าพี่น้อง เข้ามาในร้านแล้วตอนนี้ ช่วงเช้านะ นะครับ เข้ามาในร้านแล้วมาถึงร้านแล้วพี่น้องมาถึงร้านแล้วนะครับ ก็ทำความสะอาดไปก็เช็ดถู <laughs> ไฟ เครื่องมือตัวใดที่ เบ็ด สาดไว้นะ ตรวจเบิ่งเครื่องมือใดที่เราใช้งานเราก็ ชาร์จไว้ ตัวใดไฟอ่อนนะครับก็ใส่แบต แบตเตอรี่ที่ ก็แบตเตอเลี่ยนนะปัตเตอร์เลียนเนาะที่ใส่ไฟเดี๋ยวนี้เขาก็ใส่หันมาใส่ ทั้งปัตเตอร์เลียน ชาร์จแบตแล้วก็แบตเตอเลี่ยนสายนะพี่น้อง มีทั้งแบบแบตและแบบสาย เปิดแต่เช้าเด้อพี่น้องเด้อมาเปิดแต่เช้าครับเปิดแต่เช้าเสร็จกระจกก่อน พอได้ใสๆ กระจกเนี่ยก็ บ่จำเป็นก็บ่ต้องใส่ใหญ่ก็ได้เด้อพี่น้อง หากระจกใส่แต่พอรวมๆหนานะก็พอนะครับ แล้วแต่มักหรอกครับบางร้านเขาก็ใส่แบบ ใส่กระจกแบบน้อยๆส่ำแต่พอดีกับโต๊ะเก้าอี้เฮานี่ครับนี่ส่ำนี้ นั่งสิมันก็สิพอดี พอดีกับหม้องเฮานั่ง บัดนี้เพื่อเฮ็ดหยังเป็นหยังเขาจั่งใส่กระจกแบบนั้น เพราะว่าใส่กระจกแบบนั้นเนี่ย ไอ้ลูกค้าจั่งจั่งบ่บ่เสียสมาธิในการหันงวกซ้ายงวกขวา ลูกค้าจั่งสินั่งเพ่งเล็งแต่กระจกในจอน้อยๆนะครับ คัน กระจกใหญ่ลูกค้าสิงกเงกงกเงกบ่มีสมาธินะครับ มันมีผลนะครับการใส่กระจกใหญ่กับกระจกน้อย มันมีผลกับ ว่าคันใส่กระจกน้อย ลูกค้าลูกค้าสิตั้งใจดีเพราะเหลียวเห็นแต่ซ้ำซ้ำใบหน้านะครับ <laughs> นะครับบางร้านใหญ่ๆเขาสิใส่กระจกน้อยๆบางร้านเขาก็ใส่กระจกใหญ่เพราะหยังแบบนี้ละเหตุผลกระจกใหญ่มันกว้างดี แต่สมาธิในการ นั่งใส่บริการเนี่ยนั่งตัดผมนั่นมันสิวกเวกนะงอกแงกเพราะว่าเหลียวเห็นเหลียวเห็นมืดโพดเหลียวเห็นหลายโพดนะครับธรรมดาต้องใส่กระจกน้อยๆนะครับแต่แล้วแต่ความมักของ ไอ้ช่างหรอกครับ <laughs> แต่ผมใส่กระจกใหญ่ให้ ลูกค้าที่มานั่งรอก็ได้เห็นได้เห็นตัวเจ้าของนำ <laughs> นะครับก็ ก็ตามความมักนะ นี่คืออัน สโลแกนนะ <laughs> เป็น คือต้องเป็นลมโชยเนาะพี่น้อง <laughs> อันพัดลมพัดวีวีนะครับก็ส่ำนี้ละเป็นร้านบ้านๆครับเอาส่ำนี้ก็ คือเลิศหรูเลยพี่น้องนะครับกับคนบ้านๆนะก็เฮ็ดส่ำนี้ละพี่น้องพอได้ทำมาหากินนะครับพอได้ให้บริการลูกค้านะครับ ลูกค้ามากก็ได้ส่ำนี้ละพี่น้องนั่นพัดลมนะครับส่ำนี้ก็พอพอได้อยู่เนาะทูไทยไปนะพี่น้องเนาะนะครับวันนี้ก็มา ทำความสะอาดเตรียมสิเปิดร้านนะพี่น้องเตรียมสิเปิดร้านก็เลยมาเว้าเรื่องกระจกสู่ฟังนะครับเว้าเรื่องกระจกนะครับ เอาเดี๋ยว ยันเสียเวลาเนาะเปิดร้านก่อนเปิดนะครับ เปิดกับซิมีผ้าม่านอ่า เปิดผ้าม่านกั้งเนาะ เปิดเปิดผ้าม่านกั้ง จังปางเลยพี่น้องพูด นะครับ ฮะ ก็ เปิดแล้วเนาะ เบิ่งบริเวณอะไรก็เตรียมพร้อม เฮ็ดงานนะครับ เตรียมพร้อมเฮ็ดงาน แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ขอบคุณในไลน์ที่ เบิ่งจนจบครับ <laughs> เปิดร้านพี่น้องก็เบิ่งจนจบนะครับพี่น้องก็มีแค่นี้ละชีวิตประจำวันของช่างแต่ละ ท่านก็สิเป็นคือกันนะเนาะตอนเข้ามาก็ทำความสะอาดเครื่องมือเนาะครับพอเฮาเฮ็ดเองแต่ว่าช่างเฮ็ดเอง บ่มี บ่มีคนที่มาเฮ็ดให้ดอกเพราะส่ำนี้มันก็พอเฮ็ดได้อยู่ครับบ่ได้สิพอสิหาลูกลูกน้องบ่บ่พอสิหาคนงานมาซอยแม่บ้านนะครับเฮ็ดเองก็ได้ของหมู่นี้มัน มันบ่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 หนักหนาปานใดดอกครับพี่น้องเนาะก็เป็นช่างบ้านๆเฮ็ดเท่าใดพอเฮ็ดได้เฮ็ดเองเนี่ยนะครับพี่น้องครับหาเบิ่งรอบๆ <laughs> เบิ่งรอบๆครับพี่น้องนะนะครับเบิ่งรอบๆนะครับ ครับพี่น้องครับเปิดแล้วเด้อพี่น้องเปิดแล้วนะครับพี่น้องนะครับ พบกันใหม่นะครับ ครับแค่นี้ละพี่น้องแค่นี้ละ ครับมาใส่บริการได้นะครับมื้อนี้ รอๆอีกนะครับรอๆนะครับ เฮ็ดทรงผม นะครับให้ได้รอๆนะครับหมดทุกคนนะครับรอแบบใดก็มาครับพี่น้องแค่นี้แล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีครับ